อ่ะโอเคครับผมก่อนอื่นขอสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ อ่ะมื้อนี้ก็เปิดคลิปมานะครับก็ตามประเด็นเนาะดราม่ากันในกลุ่มเรื่องตัวกดสายพานตัวเดินนะครับ ว่า ทำแบบนี้ ตัวเดินไม่ได้นะครับ เดินบ่ได้แม่นว่า แล้วขอถามกลับไปนะครับ ถามกลับไปว่า สายพานน่ะสิเฮ็ดให้มันใช้งานได้น่ะ มันต้องตึงประมาณใดนะครับประมาณใดจะมันสิ ใช้งานได้ปกติจะมันสิ แท่นเครื่อง มันสิอยู่ ในระดับของมันนะครับ ก็ว่าง่ายๆสายพานนะครับทุกเส้น กดน่ะ ก็ประมาณใดประมาณหนึ่งมันก็ใช้งานได้แล้วนะครับบ่จำเป็นต้องไปกดเจ็ดแท่นเครื่องโยแท่นเครื่องโยกนะครับ แล้วก็มีประเด็น ตัวนี้เอาของตัวนี้ก่อนนะครับ เพิ่นว่า เฮ็ดแบบนี้ ก็คือว่าแท่นเครื่องของ ของที่คูโบต้านี่มันมันโยกได้ มันโยกได้เพิ่นว่า มันโยกได้เอ้า ฟังนะครับฟังดีๆแท่นเครื่องมันโยกได้ก็จริงครับแต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงน่ะ ตัวนี้ มันสิดึงมาหน้าเนาะครับเนาะตัวนี้มันดึงมาหน้าบ่มีไผดึงจากแท่นเครื่องโยกนะครับก็คือมันเผื่อเรียบร้อยเรากดประมาณนี้เผื่อเรียบร้อยครับ ตอนใช้งานเราขึ้นตู้นวดแท่นเครื่องมันก็ดึงกลับหลังไปหน่อยๆ แท่นเครื่องถามว่าแท่นเครื่องมันโยกบ่ ถ้าเราตึงสายพานได้นะครับได้เสมอคือตึงได้ส่ำกันระหว่างตู้นวดกับตัวเดินจั่งซี้ แท่นเครื่องนี่มันแทบสิบ่ขยับนะครับมันแทบสิบ่ขยับไปข้างใดเลย นะครับประมาณนั้นนะครับบ่แม่นว่า บ่แม่นว่ารถใหญ่มันแท่นเครื่องใต้โต้นะครับ แท่นเครื่องใต้โต้จั่งซี้มันก็ มีย้อยมาอ่ะรถใหญ่ยังมีย้อยมา เครื่องมันอยู่นิ่งก็จริงครับมันมีย้อยมามันก็มาเข้ามูเล่เข้าหยังคือเก่าตัวนี้ก็คือเขาใส่ แท่นเครื่องสี่แท่นเครื่องอย่างแท่นเครื่องสี่โต้ครับตัวนี้ดึงมาหน้าตัวนั้นดึงไปหลังตึงสายพานได้ระดับมันก็มันก็บ่โยกบ่เอียงไปซ้ายขวาบ่กินสายพานนะครับก็คือการตึงสายพานก็มีส่วนนะครับที่เฮ็ดให้ ที่สิเฮ็ดให้มันกินสายพานนะครับ นี่ครับเฮ็ดให้กินแท่นเครื่องกินสายพานนะครับ ก็กดประมาณให้มันส่ำกันนะครับตู้นวดกับตัวเดินเครื่องเราสิตรงนะครับ แล้วก็ หลายอาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นว่าอิหยังเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซี้มันเดินบ่ได้นะครับ นี่ครับเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้มันเดินบ่ได้เพิ่นว่า มันมันบ่แม่นครับ มันเดินได้คือกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทดลองมาแล้วหนึ่งปีกับอีกคันหนึ่งก็คือเปลี่ยนสายพานพร้อมกันทดลองนะครับ ทดลองพร้อมกันเลย เปลี่ยนสายพานพร้อมกันทดลองพร้อมกันก็ปรากฏว่าแบบเดิมสายพานหย่อนเร็วนะครับหย่อนเร็วกว่าตัวตัวแบบนี้นะครับ ปีนี้ก็เลยได้มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็คือผมทดลองแล้วนะครับ เลยแบบว่ามามาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันความรู้การแก้ปัญหานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับตัวกดจังซี่อย่าเพิ่งเชื่อก็ได้ครับลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งปั๊มลมเอาไว้แบบนี้มันร้อนปั๊มลมบ่ได้ปั๊มปั๊มลมบ่ได้ลมบ่ตัดอันตรายเพิ่นว่าอันสิอันตรายจั่งใดนะครับมีเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ครับมานี่ก็เข้าไปถังก็สิมีกันลมย้อนครับ แล้วก็มีตัวตัดลมเป็นโปโลตัดลมแบบคล้ายๆรถใหญ่เขาเฮ็ดครับ คือกันนะครับ นี่ครับคล้ายๆรถใหญ่เขาเฮ็ดบางค่ายก็เขาก็เอา เอาปั๊มแบบนี้ครับวางแล้วก็ใส่โปโลตัดลมนะครับปล่อยลมถิ้มเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนกล้องนี่ก็สิย้ายไปอีกหม้องหนึ่งนะครับย้ายต่อสายขึ้นไปข้างเทิงข้างหลังก็สิเป็นตัวกันความร้อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถามว่ามันใช้มันสิมีผลเสียบ่ผมว่ามันบ่มีผลเสียนะครับ มันบ่มีผลเสีย มันสิดีกว่าเก่านะครับสำหรับตัวกดสายพานแบบนี้นะครับ ฝากนะครับ ฝากถึงนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ยังบ่ทันทดลองนะครับ อย่าเพิ่งเว้านะครับ อย่าเพิ่งเว้า อย่าไปมโนไปเอง ตัวนี้คือผมทดลองแล้ว ทดลองมาเป็นปีแล้วครับจั่งหาเฮ็ดนะครับ ถามว่าใส่ตัวเดิมได้บ่เฮ็ดแบบนี้ใส่ได้ครับ นี่บ่ได้ยุ่งกับตัวเดิมครับ แค่เราเสริมครับ ตัวนี้ก็ใส่สามารถใส่ได้คือเก่าครับบ่มักก็ใส่ได้คือเก่าครับบ่ได้ไปเลาะอันใดอันหนึ่งออกครับ ก็คือเราเชื่อมเพิ่มขึ้นมาครับนี่เป็นขายึดแบบแข็งแรงครับคันเราตั้งตัวนี้ได้ได้ฉากน่ะสายพานเราจะบ่กินครับ แล้วก็ตึงสายพานตู้นวดกับสายพานตัวเดินนี่ตัวขับปั๊มนี่ให้มันส่ำๆกันนะครับ ให้มันส่ำๆกัน มันก็สิบ่กินลูกยางแท่นเครื่องนะครับ ถ้าเดินหอบนะกินลูกยางแท่นเครื่องแน่นอนครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีผลเสียบ่มีครับ ฝากถึงนะครับ อาจารย์หลายๆท่านนะครับ อาจารย์ที่บ่ทันมีรถนะครับ ที่มาเม้นนะครับ ที่ฟังแต่คนอื่นนะครับ ก็ให้หยุดนะครับ ให้หยุดอย่ามาเม้นนะครับ คนเขาทดลองมาแล้ว เขาทดลองมา เขาทดลองมาเงียบๆเขาบ่เขาบ่ได้เว้าบ่ได้หยังพอมันดีปึ๊บเขามาแบ่งปันเอาแล้วคิดคิดบ่ถึงคิดบ่ถึงคือเขาก็มาเว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้แบบนั้นแบบนี้มันดี มันบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้มาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยได้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เห็นถามกันเข้ามาหลายมันเอียง ไปซื้อแต่ตัวนี้มาแก้มันก็คือเก่าครับคันเชื่อมตัวนี้ หรือว่าจับน็อตตัวนี้บ่ได้มันก็เอียงคือเก่าครับ ตัวนี้ถ้าตั้งได้ฉากคือจบเลยครับ ถึงสายพานได้ปกตินะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคผมกันมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ